ล่าสุด
ขึ้นดอยใช่ไหมยังไงเล่าหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ เป็นดอย ทางไปอินทนนท์จำไม่ได้ชื่ออะไรแม่วินแม่วางอะไรแถวๆนั้นอะไรเงี้ยก็เป็นการไปโรงเรียนบนดอยที่เขาค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรลำบากอะไรเงี้ยครับก็ไปแบบว่ามอบเสื้อกันหนาวมอบกระติกน้ำหรืออะไรต่างๆให้เขาอะไรเงี้ยเป็นโครงการร่วมกับ CCF มันเป็นแบบเป็นโครงการที่เขาทำอะไรอย่างนี้เพื่อเด็กดอยอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เป็นไงพอลงพื้นที่จริงแบบเห็นความลำบากของเขาอะ
อุ้ย เขาผมไม่รู้สึกว่าเขาลำบากเลยที่ผมเซอร์ไพรส์มากอย่างนึงนะ ตอนเดินไปอ่ะน้องๆเขาแบบ เดินทักเราก่อนเลยอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับแบบพูดชัดฉะฉานทุกคำผู้หญิงเนี่ยคือถอนสายบัวใส่อ่ะแบบ
อ๋อ
สวัสดีค่ะอย่างเงี้ยทุกคนเลยแบบ น่ารักมากๆเป็นน้องๆน่ารักมากๆแล้วก็เราก็เห็นแล้วแหละว่าโรงเรียนเขาค่อนข้างจะขาดแคลนนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็มีกิจกรรมทำด้วยกันเช่นแบบว่าเราก็ช่วยทาสีพวกเครื่องเล่นโรงเรียนเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ไปทำแปลงเกษตรให้เขาเขามีอยู่แล้วแหละเราก็ช่วยทำเฉยๆก็จะ
ไปมากี่วัน
ไปแล้วเจอแบบปัญหาอะไรเพิ่มเติมไหมคะได้คุยกับชาวบ้านหรือน้องๆไหม
มีครับคือที่น่าสงสารคือ พอโควิดอ่ะน้องเขากำลังได้ทุนแบบว่าได้ทุนจากรัฐบาลอะไรครับมาสร้างอาคารใหม่สร้างตึกเรียนอะไรเงี้ยอาคารเรียนแล้วก็อาคารนอนด้วยเพราะว่าโรงเรียนเนี้ย บางเด็กบางคนเขาอยู่ไกลมากๆไกลกับโรงเรียนแบบ10-20 โลบนดอยมันไกลมากไงฮะแล้วเขาก็เลยจะสร้างหอนอนสร้างอาคารเรียนให้แต่ว่าผู้รับเหมาโกง ก็คือมีแค่เสาเข็มอะปักอยู่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าโอ้โหใจร้ายมากเลยว่ะแบบโกงโรงเรียนที่เขาขาดแคลนอะไรเงี้ยใจร้ายมากๆซึ่งเราก็รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ไปทำอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจุดประกายเราเหมือนกันนะว่าถ้าเราว่างหรือว่าเราชวนทีมเพื่อนๆเราไปน่าจะดีนะมันสนุกด้วยมันแบบ นอกจากได้ช่วยเด็กอ่ะมันได้บรรยากาศด้วยความรู้สึกผมอะคือบรรยากาศ เขาท้องฟ้าธรรมชาติทุกอย่างมัน simple และเรียบง่ายสวยงามมากๆอะไรเงี้ย
เป็นครั้งแรกที่เราไปบนดอยแบบนี้ปะ
ใช่เป็นครั้งแรกที่ดีมากเพราะมันจุดประกายผมเลยผมเชื่อว่าถ้าเรามี power มากพอมากกว่านี้หลังจากนี้เราจะทำโครงการนี้กัน
จริงๆไบร์ทรู้จักที่นี่ได้ยังไงอะคะ
ไปไม่รู้จักมาก่อนครับไปกับผู้ใหญ่ครับ
อ่า
ใช่
ถ้าไปนี่คือจะไปจุดเดิมหรือว่าจะไปจุดอื่นๆไหมคะ
จุดอื่นครับไปจุดอื่นเพราะว่าก็ไปคือแล้วแต่เราแหละเราเห็นจุดไหนเรารู้สึกว่ามันทัชเราเราก็จะไปช่วยจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
อ่าจริงๆเนี่ยในปัญหาของดอยมันมีหลายอย่างไปอย่างเช่นเสื้อผ้าน้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอาหารการกินการศึกษาด้วย
อาหารก็สำคัญเหมือนกันแต่ว่าที่ผมรู้สึกว่า สำคัญมากๆเลยคือเรื่องเกี่ยวกับตึกเรียนของเขาที่อาคารเรียนใช่ทุกคนช่วยได้ง่ายๆอาจจะแค่โอนเงินคนละ10 20 100อะไรเงี้ยทุนให้กับโครงการที่เขาทำจริงๆอะไรเงี้ยผมว่ามันจะดีมากแล้วก็เสื้อกันหนาวอะไรเงี้ยก็จำเป็นเพราะบนดอยผมไปช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หนาวมากแต่มันก็หนาวอยู่ดีมันเริ่ม
เริ่มแล้ว
หนาวมากผมเลยคิดว่าถ้าเป็นแบบปลายปีหน้าหนาวจริงๆตอนกลางคืนเนี่ยมันน่าจะหนาวแบบมากๆเลยอะไรเงี้ยก็ใครมีเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็ส่งไปช่วยได้เพราะว่าเด็กๆที่นั่นน่ะ
ค่ะ
ชุดนักเรียนไม่มีนะครับเป็นชุดที่แบบนานาชาติอ่ะชุดนักเรียนโรงเรียนนะโรงเรียนนี้มั่วซั่วหมดเลยบางคนก็ใส่ชุดหม้อห้อมชุดธรรมดาชุดแบบ ชุดที่มีอ่ะบางคนกางเกงขายาวไม่เท่ากันอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเอ้ยแบบ ใครที่มีเสื้อผ้าไม่ได้ใช้หรือว่าบริจาคได้หรือซื้อใหม่ให้เขาก็ได้หรือว่าเราใส่ไม่ได้แล้วก็ให้เขาก็ได้แต่แบบมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่เห็นค่าแล้วอ่ะแต่สำหรับเขาอ่ะมันมีค่ามี value มากๆใช่ครับ
พอได้ไปแต่แบบเปิดโลก
เฮ้ยเปิดโลกมากจริงๆพี่เปิดโลกแบบ เราอยากทำบ้างเลยอ่ะเพราะเรา ตอนนี้ผมตักข้าวกลางวันให้น้องๆอ่ะแล้วเราก็เห็นน้องๆแบบก็แค่แบบขอบคุณค่ะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเนี่ยคือ
มันอิ่มใจ
บริสุทธิ์อ่ะ มันคือความรู้สึกที่มันบริสุทธิ์จริงๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มีความสุขว่ะ
อยากร่วมกับแฟนคลับไหมคะหลังจากนี้ไป
จริงๆก็อยากนะแต่ยังคิดอยู่ว่าจะยังไงดีนั่งรถกันไปก็น่าจะไกลอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่ามี plan คิดไว้อยู่ว่าอยากทำอะไรแบบนี้ครับผม
อ่า
อาจจะเร็วๆนี้อาจจะปีหน้าจะได้ทำกัน
เคลียร์คิวได้ก่อนค่ะ
อย่า <laughs> ได้อยู่แล้วคิวไม่ได้เยอะขนาดนั้นว่างเยอะครับจ้างได้
อ่ะไปเรื่อง privacy กับสำคัญบ้างระหว่าง
อะไรนะครับ
ความ privacy นะความปลอดภัยของเราเราเองรู้สึกว่ามันสำคัญไหมในการออกงานแต่ละงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
privacy ครับ privacy คือความเป็นส่วนตัวเหรอครับ
ใช่แล้วก็เรื่องการที่แบบมีการดูแลรอบตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ความจริงแล้วผมยังไม่เคยเจออะไรที่มันรู้สึกว่าคุกคามผมเลยคิดว่า มันก็จำเป็นแต่อาจจะไม่ขนาดนั้นซึ่งมีก็ดีอำนวยความสะดวกผมแบบว่าเราให้เดินทางไปไหนอะไรง่ายอะไรเงี้ยมันก็ดีมากๆแหละแต่ว่า จากที่เราเคยดูคลิปต่างประเทศอะไรเงี้ยมันมีไงศิลปินที่แบบว่าอยู่มีใครไม่รู้เดินแล้วมีมาจ้วงบ้างหรือว่าถูกรุมทำร้ายถูกอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันก็จำเป็นเหมือนกันนะ
อ๋อ ค่ะบางทีเนี่ยบางคลิปก็แบบว่าการ์ดกั้นไว้แต่ว่าแฟนคลับยื่นจดหมายดอกไม้ก็ไม่ได้รับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้ผมว่าก็สงสารคนที่อยากจะให้นะว่าเขาไม่ได้หวังอะไรตอบแทนนะเขาก็หวังแค่จะให้อะไรเงี้ยแต่เขาอยากให้แต่ว่าก็ต้องดูกติกางานด้วยเขาอาจจะมีจุดที่แบบว่าเฮ้ยมอบของกันตรงนี้นะให้ของกันตรงนี้นะอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องทำตามกติกาแต่ว่าถ้ามันไม่ได้มีอย่างนั้นแล้วแบบ ยื่นมาผมก็เข้าใจการ์ดนะว่าเขาถูกบีบมาว่าให้พาศิลปินไปหรือให้พาคนคนนี้ไปให้ปลอดภัยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็สงสารคนให้นั่นแหละเพราะเราเข้าใจไงทุกครั้งเวลาผมเห็นแฟนคลับจะให้อะไรผมก็ถ้าเราเห็นด้วยตาเราเราก็จะยื่นหยิบทุกครั้งเพราะเราเข้าใจความรู้สึกแบบมันอกหักอะเตรียมของมาจากบ้านอะ
ค่ะ อ้อ
บางคนทำ handmade อะไรเงี้ยเพื่อที่จะมาให้ศิลปินที่เราชอบแต่ว่า เขาไม่ได้หยิบมันไปเขาไม่ได้รับไปซึ่งถ้าเขาเห็นแล้วไม่ได้รับผมว่ามันเจ็บใจกว่าอีกนึกออกว่าอะไรเงี้ยผมก็เลยว่า
ไม่ได้ให้ ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องอยู่ที่ตัวศิลปินด้วยต้องคุยกันนะว่าเฮ้ยถ้ามีให้ของก็รับ ต้องรับ
ถ้าไม่ใช่งานอีเวนต์ล่ะคะแบบว่าไปแบบไปเที่ยวนู่นนี่นั่นมีแบบว่าความแบบความเป็นส่วนตัวเราหายไปบ้างไหมคะ
อ๋อแน่นอนหาอยู่แล้วครับ
อันนี้เรารับมือยังไงหรือว่าเราแบบโอเคยังไงบ้าง
รับมือครับมันรับมือได้ไม่กี่แบบหรอกมันป้องกันได้โดยการที่ถ้าเราไม่อยากเจอคนแล้วก็ไปที่ที่คนน้อยๆแต่ถ้าที่ที่เราอยากไปมันจะเป็นที่ที่คนเยอะเราต้องทำใจเพราะเราขายกินไปแล้วครับความเป็นตัว
เออๆอย่างลุคเราเองภาพจำมันเยอะมากเรื่องสีผมเนี่ยต้องมีการปลอมตัวอะไรไหม
ความตัวไม่ค่อยนะส่วนมากผมใส่หมวกแต่ว่าไม่ได้ใส่เพราะพรางตัวผมว่าผมเสีย
อ๋อแต่
หัวฟู
เออเออเออ
แต่ว่ามันผมว่ามันไม่มีอะไรหรอกคือต้องเข้าใจกันสองฝ่ายตัวสมมติว่าไบร์ทไปกินข้าวร้านอาหารร้านหนึ่งกำลังนั่งกินข้าวอยู่มีคนอยากถ่ายรูปมันก็จะแบบก็ต้องคิดว่าเอ้ยเขากินข้าวอยู่หรือเปล่ารอเขากินเสร็จแล้วค่อยมาถ่ายอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยผมว่าถ้าต่างคนต่างถอยคนละก้าวน่าจะโอเคอย่างเรากินเสร็จแล้วเราก็ไปถ่ายกับเขาก็ไม่ได้เหนื่อยสาหัสอะไรอะไรเงี้ย
แต่ส่วนใหญ่แฟนคลับเราก็น่ารัก
ใช่
อะไรนะครับ
แฟนคลับเราก็น่ารัก
แฟนคลับน่ารัก
ถ้าจากของผมน่ารักอย่างบางทีเรากินข้าวอยู่เขามาขอถ่ายแล้วผมหิวจริงๆเงี้ยผมก็บอกว่าพี่ครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆผมขอกินก่อน
กลัวว่าภาพมันออกไปไม่สวยไหมแบบ
บุฟเฟ่ผมมันแค่ชั่วโมงครึ่งผมขอกินแป๊บนึงพี่ไปกินแต่ผมไปหาเลยอะไรเงี้ยแค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอก
โอเค
แม่
อ่ะ